โอ้ย โอ้ยละน้อ ละลมเอ้ยเพิ่นว่าลมพันใหม่ ฟังประวัติของอำเภอโพไซฟังไปแล้วให้คิดทำ ลำไยนางเป็นผู้ลำขันมันบ่ถูกต้องอภัย ให้ แม่นแก่หลานได้เด้อยาย โอ้ยน้อ โอ้ย ละนา อันนี้ล่ะพ่อแม่พี่น้องผู้ฟังลำเอ๋ยฟังสิเล่าแต่เข้าประวัติเก่าความเป็นไปฟังประวัติของอำเภอโพไซตั้งแต่เข้าหลังพุ่น ภายรุ่นหลังมาพี่หลานเลนบ่ฮู้ดอกยายสิบอกแต่ต้นคนเฒ่าเพิ่นกล่าวมา อาณาเขตนั้นแม่ป้ากะไก่กลัวพ่อประมาณ ตามตำนานอาณาจักรนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานนั้นปัจจุบันเดี๋ยวนี้ประวัติมีหูอยู่ คือจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นเสื้อสายพี่น้องสายของเกี่ยวพัน แต่ก่อนนั้นเจ้าเมืองสื่อคำปางเป็นบิดาของพระวอและพระตาแต่ปางเข้านั้น พ่อแต่ดับขันแล้วบุตรตาก็สืบต่อ เจ้าพระวอและพระตาก็ดูแลไพฟ้าแทนไทยพ่อตน อยู่ต่อมาเกิดวิกฤตการเมืองพวกข้าเสือกเข้าปนแท่งกะนำองค์พระตา ก็เลยมรณะตายจากไปเข้านั้นภาวะเตือนชาวบ้านประชุมกันอย่างใหญ่ โอพยพไพฝ่านำนาไพพ้นสามหมื่นคนดันด้นหาที่เศร้าพักบ้านสิงห์ทาเป็นบ่อนเศร้าพำนักพักพิงเข้านั้นปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ยาสูทรเด้อคุณพองเจ้าคำสู่คำสิงผู้เป็นน้องสร้างไว้เข้านั้นเพิ่นเล่ากัน ไพพ้นนั่นก็มีมากพอสมควรตามจำนวนคนมีหลายกายกองน้องหล่น อาจขัดสนทั้งด้านหากินสิลำบากหากกองทัพของเวียงจันทน์และพม่าตามล่าเหตุจังใด บัดหาสู่บ่ได้อาจพาดทาเสียที คงสิเป็นทางดีขั้นแยกไปคนกำ ก็เลยนำคนให้ขยายไปเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเจ้าผาขาวเป็นผู้ตั้งเมืองบ้านต่อมา ชื่อเมืองพันนานั้นจำเอาเด้อคุณแม่ ปัจจุบันคือจังหวัดกาฬสินธุ์เที่ยงแท้จำไว้อย่าสุลืมกลุ่มที่สองจำนวนหมื่นคนนั่นก็ปันแบ่งไพ่เหมาะสม กลุ่มที่สองจำนวนหมื่นคนนั่นก็ปันแบ่งให้เหมาะสม ให้เท้าส้มเท้าเสียงไปสร้างแปลงเมืองบ้าน ไปอยู่ดงเท้าสารปัจจุบันก็คือเมืองสุวรรณภูมินั้นจำเอาเด้อคุณแม่ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเที่ยงแท้จำไว้อย่าสู่ลืม ละอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเที่ยงแท้จำไว้ตั้งแต่หลัง กลุ่มที่สามมาตั้งกหาบอนในดีพ่อเจ้าภาวะเจ้าคำผง เจ้ากำเจ้าทิศพ่มพลวงมาทั้งเพีย เลาะลำซีมาสั่งแถวลำซีเป็นกลุ่มใหญ่ดอนมดแดงเพื่อนสั่งไว้สมัยกี่เก่าหลังและดอนมดแดงเพื่อนสั่งไว้สมัยกี่เก่ากันส่วนว่ากลุ่มย่อยนั่นก็หาบอนมันดี แม่นำซี่เป็นหลักผักพิงพ่อใด ตัดสินใจมาสั่งทั้งแปลงคุดกล บ่ขัดสนถูกให้พ่อใดอยู่กินส่วนว่าน้ำทินบ้านคือบ้านเก่าเป็นหลักบ้านเจียโน จำคักเพิ่นกล่าวมาพ่อหู ตำบลนั้นตำบลถ้ำคักแนมขึ้นอำเภอกันทราลมจังหวัดศรีสะเกษเที่ยงแท้จำไว้บ่ได้หลง กลุ่มหนึ่งนั้นได้ย้ายมาอยู่ทรงห้วยขัดไหลขยายมา ย้อนประสบปัญหาอุทกภัยมาท่วมได้ร่วมกันมาตั้งตามแนวห้วยขัดไหล หนองสะโนเด้อพ่อใหญ่เข้าสมัยแต่กี้โบราณเฒ่าเพิ่งก้าวกัน ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เป็นที่ของนางเคนนามสกุลอ่อนสมอยู่ใกล้กันกับบ้านสร้างหลักเสหมู่สองเดี๋ยวนี้ ละซุ้มหนึ่งหนีมาตั้งอยู่แถวโน้นบ้านอาจสามารถเป็นหมู่บ้านโฮมตุ่มตอมกันปัจจุบันสู่มือนี้เป็นที่ทำนาพ่อใหญ่สาแสงแดงผู้สร้างแปลงเด้อคุณป่าจังได้พากันเดินว่าหน้าบาเด้อคุณพ่อ ละจังได้มากันเดินว่าหน้าบาเด้อพ่อใหญ่ เพิ่นว่าต้นโพไซอยู่กลางวัดตัวพี่น้องเป็นของเขาแต่ปฐมอุดมการเพิ่นจังตั้งซื้อบ้านว่าโพไซ ได้ขยายกันไปแบ่งเป็นหลายกลุ่ม ซุ้มหมู่คนสมัยกี้ก็ถือผีเป็นบ่อนเพิง ถือกันมาตั้งแต่เหิงจนมาฮอดสู่มือ สู่มือยังถือไว้ดังเดิมก่อนสิเริ่มตั้งบ้านเพิ่นได้กล่าวอัญเชิญเทวดาอารักษ์เจ้าปู่ตาให้มาคุม ป่ายังซุ่มอยู่หิมห้วยคงเห็นกันตัวพ่อใหญ่ อยู่ฟังตาเว้นดอกห้วยขัดไหลเพิ่นได้อนุรักษ์ไว้เป็นแดนไทยเจ้าปู่ตา ไผสิไปทางหน้าไปบาดอนเจ้าปู่เพิ่นสินำส่งอยู่สู่คำว่าเลื่อมงำละหันมาทางไฟกำหันมาทางไฟกำบอนเพิ่นว่าหนองสะโน ปัจจุบันย้ายเข้ามาเป็นคุ้มบ้านกลางน้องคุณต่อมาสมัยนี้ หันลงมาทั้งพี่ให้จำเบาเด้อพ่อใหญ่ โน่นบันอาจบ้านแดงเพิ่นก้าวไว้นั่งสีใดก้าวทาแหลง โน่นบันแดงเพิ่นเว้าสมัยเก่าเดิมดาพากันจำเบาซาบอนนางจ่าเว้า ได้ยินฝูงคนเฒ่าเพิ่นจากันเว้าต่อมีบัลเลาะบ้านโคโคมตุ่มเข้าใส่กันปัจจุบันสู่มือนั้นขึ้นซื้ออำนวยผลเป็นซุ่มซนไผมัน อยู่กันเป็นคุ้ม ซุ่มจ้างเครือเฟือฝันซุ่มเดียวกันผู้เฒ่าว่าโน่นบัดอาจตัวแม่ป้ายับมาพี่แต่เก่าหลัง ได้มาตั้งอยู่บ้านใต้เป็นคุ้มใหญ่พอประมาณส่วนอาหารการกินบ่ขาดเขินพ่อหาได้ ละส่วนอาหารการกินบ่ขาดเขินพ่อหาได้ ปัจจุบันเดินว่าคุมไฟใหม่ไผไผกะเว้าว่าหมู่สิบห้าตัวพี่น้องเดี๋ยวนี้ต่อมา เอิ้นคุมลงไฟฟ้ากะหูอยู่คือกันสายสัมพันธ์เดิมด่าพ่อตาสมัยกี้ หันตกมาสมัยนี้ประชาชนล้นอังลังขึ้นดงกระพองนั่นไปฟันหัวให้สวนละมวนทำกินอยู่พี่ที่กะบอพ่อเพียงบ้านผู้เวียงสารพี กะเสื้อสายทั้งพี่พากันหนีไปสั่งทั้งแปงคุดกล บ้านหินหอมกะแม่นคนอยู่พี่ไปสั่งก่อแปง ย่างขึ้นไปบอนหันสุกสั้นต่อคำปาจิกละมีแต่คนพ่อใส่ไปสั่งแปงเมืองบ้านแต่โบราณสมัยกี้คนโพใส่ไปอยู่ พ่อใหญ่ผู้ท่องแสนกับแม่ใหญ่คำแปนก็เป็นคนอยู่พี่ไปสั่งกลทางพากันไปคนงางทางป่าหากินไปขุดดินขุดดอนสาวนาหาเลี้ยงขันเสียงมาทั้งพี่มีหน้าคำสั่งม่วงล่วงขึ้นไปฮอดพุ่นโบราณเถ่าเก่าหลัง ละล่วงขึ้นไปฮอดพุ่นโบราณเว้าก้าวกันคำมานี้หมู่นั้นกะปั่นแบ่งขยายไป มีแต่คนโพไซไปทำมาหากินเผ่าพันธุ์เฟือฟัน สายสัมพันธ์ของเขาแต่เดิมดาตั้งแต่เก่า ตั้งแต่กกแต่เข้าคนเท่าเพิ่นกล่าวกัน ตกมายุคนี้นั่นสมัยใหม่ไปไกล คนพ่อใส่บ่หูจักเปิงเมืองบ่หูจักเปิงเมืองลูกหลานเดี๋ยวนี้ บ่มีไผไขสีความเดิมตั้งแต่เก่า ยายขอเว้าย่อย่อพ่อหูสู่ฟัง บ่แม่นหมอลำดังฟังไว้แน่พี่น้องพ่อเป็นปองสอนหลานย่อเอาพ่อประมาณสิอวยลงปุ่งไว้ ขออภัยเด้อคนเฒ่านางขอเดาบ่ถือปอง ละขออภัยเด้อคนเฒ่าขนางเดาบ่ถือปอง ขอนำเด้อพวกพี่น้อง ขันนางเว้า บ่แม่นของขนางเว้า บ่แม่นของเด้อคุณยาย โอ้ยน้อ โอ้ยละนาง